ละค่ะเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ช่วงของเรากันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ Let me introduce myself to all of you My name is โมเมนัพศรบูรนาศรีดิฉันโมเมนัพศรบูรณส i ริจากประเทศไทยค่ะมาซุมจุบรีบซูสำหรับพุนยมบาดนายจีพิธีกรุนยงบาดชโม่เชียบีบอลอ เราสองคนนะคะวันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาเจอทุกทุกท่านที่นี่รวมถึงไปเจอก,กันกับทางการถ่ายทอดสดทางบ้านด้วยทั้งที่เมืองไทยและที่ทางกัมพูชานั่นเองนะคะ ใช่เลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพิธีกรทั้ง2ท่านของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะนั่นก็คือคุณพีเคปิยวัฒน์เข็มเพรและคุณโซเชียด้วยนั่นเองนะคะรับประกันได้ว่าเดี๋ยวสนุกแน่นอนเลยทีเดียวกับวันนี้นะคะยังไงก็อยากจะให้ดูทุกท่านเนี่ยอยู่กับเราไปจนถึงดึกๆึกแล้วก็สนุกสนานกับเราจนจบคอนเสิร์ตเลยได้ไหมคะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ And before we start anything, I have mm hmm. to say hello to everyone in Cambodia. สว uh ัสดีค่ะ o Oh, you want to say hello in Cambodia, yes. right? Yes, can I, can I do that? Okay, say hello in Cambodia. จุมเรียบซัวจุมเรียบซั่ว It works, right? Yes ใช้ได้นะคะเมื่อกี้แบบแมนสวัสดีกันทางบ้านเราเยอะแล้วนขอสวัสดีไปถึงเขาบ้างนะคะดีฉันพอจะพูดภาษาเขาได้ไหมคะพอโอเคไหมคะคุณผู้ชมคะ <ไ>ใช่ได้นะคะ e n j น y t r a v e คืออาจปรากาบกับ<น>มีมีมีคำอื่นอีกไหมคะ Anything else that I can say? If I can say Thank you Thank you Yes You, you want to say Thank you in Khmer language Right Um Som o k u n som อา when oh. working with you <laughs> ได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆไปด้วยขณะที่ทำงานนี่นะคะโอ้โหแล้วก็ภาษาคุณเพาะมากจริงๆนะดิฉันอยากจะขอบอกนะคะถ้าดิฉันพูดได้เนี่ยเดี๋ยวจบคอนเสิร์ตเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงเป็นภาษาคุณให้ฟังเลยก็แล้วกัน <laughs> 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 จะทำได้ไหมก็ไม่ทราบ <Bye. S 1> เหมือนกันนะคะเอาลคะค่ะมาพูดถึงวันนี้นะคะเราจะได้มี โอกาสชมการแสดงดีๆกันอย่างการแสดงชุดแรกนี้นะคะเรียกว่าต้องบอกเลยว่าจะมีทั้งบทเพลงเพราะๆแล้วก็การแสดงทางวัฒนธรรมอันง,งดงามนะคะแล้วก็การแสดงชุดต่อไปเนี่ยค่ะจะถือเป็นการผสมผสานเอาความงดงามของอารยาธรรมทั้งสองประเทศเข้าไว้ด้วยกันนะคะเรียกว่าลงตัวแล้วก็งดงามมากๆแน่นอนกับการแสดงชุดการแสดงผสานวัฒนธรรมสแผ่นดินค่ะ បាទចំពោះកម្មវិធីជាបន្តនេះគឺការបង្ហាញជួរនៅសិល្បៈនៃការសម្ដែងរវាងវត្តពធប្រទេស2គឺប្រជាជាជាអាចកម្ពុជានិងប្រជាជាជាអាចថៃតាតើមាននៃអត្ថន័យយ៉ាងណាខ្លះនោះអនុញ្ញាតសូមទស្សនាជាមួយនឹងការសម្ដែងដូចទៅបាទសូមជេងចេញសូមដែរទេค่ะ นายประมเมตตาช่วยนมวีจาดวงจันทร์จะได้สายบุ้นสันดอมแนมจังชีวิตออยจริงอาลัดโปรใน សូមអរគុណចា៎សូមអរគុណហើយនាងខ្ញុំក៏សូមជំរាបសួរដល់ចាប់បងប្អូនចាប្រជាជនខ្មែរនិងប្រជាជនថៃទាំងអស់ចាហើយនាងខ្ញុំចាសប្បាយចិត្តរីករាយមែនតើដែលបានមានកិត្តិយសអញ្ជើញមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីចាចំណងមិត្តភាពខ្មែរនិងថៃចាសូមអរគុណអរគុណច្រើននៅសំឡេងគាំទ្ររបស់បងប្អូនសូមអរគុណច្រើនចារីករាយជាមួយនាងខ្ញុំមួយបាត់ទៀតចាអរគុណច្រើន akun oh akun oh akun oh cak ja, akun oh ceran akun oh